สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถมาให้ชม1คันนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คันนี้ทั้งสวยและก็ราคานี่น่าจับต้องมากๆเลยนะครับ ราคาที่เปิดมานะครับ เอาราคาไปก่อนเลยนะครับ 109,000 บาทนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือราคาจริงๆ ที่เจ้าของแจ้งไว้นะครับ รถเซฟิโร่ปี 2002 นะครับ คันนี้นะครับ ประหยัดมากๆ และทรงสวยไม่เคยชน ไม่เคยแกะน็อตเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับติด LPG มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆ ด้วยสภาพรถ ด้วยโฉมรถ ด้วยรูปร่างหน้าตาของมันนะครับ ทรงของมันนะครับ หรูหรานะครับ ออกมาก็คือล้านต้นๆนะครับ รุ่นนี้คันนี้นะครับ สวยงามนะครับ เจ้าของดูแลไว้ดีนะครับ ถ้าสนใจรีบติดต่อเลยนะครับ ราคาแบบนี้พลาดไม่ได้นะฮะ สวยงามทั้งคันนะครับ เจ้าของแจ้งว่าน็อตไม่เคยขยับ ถ้าใครอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ ดูรถได้ที่วัชรพลนะครับ อย่าให้เต็นท์เห็นนะครับ คันนี้เขามาสอยไปก็บวกไปอีก 50,000 นะครับ ตั้งหน้าเต็นท์นะครับ ภายใน OR หรูหรานะครับ เป็นระบบไฟฟ้า Airbag ABS เบาะปรับไฟฟ้า แอร์หลัง สุดคุ้มครับ เวอร์ได้ของคันนี้ไปนี่ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ติดแก๊สแล้วด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องแก๊สถ้ามันเดี๋ยวนี้เขาจะมีลูกบอลดับเพลิงนะครับ เราก็ไปซื้อติดไว้หน้ารถได้เลยนะครับ safe ได้แน่นอน สภาพเบาะไม่มีแตกไม่มียับเลยนะครับ สวยงามครับคันนี้เจ้าของดูแลไว้ดี ใครหาอยู่รีบโทรเลยนะครับ ราคาแบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆ 109,000 บาทนะครับ ไม่จำฟังไม่ผิดนะครับ สนใจรีบโทรเลย สวยครับ รถหรูหรานะครับ ขับเบาๆ นุ่มๆ smooth เลยนะครับ ช่วงล่างนิ่งๆ ภายในเก็บเสียงได้ดีนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เมื่อเวลาที่ผมได้รถมา ผมก็จะรีบเอามาลงให้พี่น้องได้ชมได้ส่องกันก่อนเลยนะครับ ใครที่มีงบประมาณยังไม่พอ ก็เก็บสะสมรวบรวมไว้ ศึกษารถคันที่เราสนใจรุ่นที่เราอยากได้นะครับ เอาเป็นว่าคันนี้สวยจริงๆ พลาดไม่ได้นะครับ เป็นคู่แข่งของ Camry เลยนะครับ แต่บอกว่าหรูกว่าเยอะมาก ยางใช้ได้อีกนานนะครับ ยางก็คุ้มแล้วครับ ขอบอก เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ รีบโทรรีบติดต่อนะครับ เจ้าของบอกว่าถ้าใครสนใจจริงๆ ขอให้เน้นโทรเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ ที่เขาบอกว่าไม่เคยแกะไม่เคยแตะนะครับน็อตก็จริงครับ สนใจโทรเลย คันนี้สวยจริงๆครับ ไม่อยากให้พี่น้องพลาด ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากดติดตามคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รถไว้ใช้งานได้ตามความต้องการและเหมาะสมนะครับ สวัสดีครับ